สวัสดีค่ะ ลูกไลนะคะ SPASALONSHOP นะคะ วันนี้เรามีตัวเครื่องมาใหม่นะคะ เรียกว่าโซโน 2022 นะคะ เป็นตัวเครื่องสำหรับปี 2022 ล้ำหน้าไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะเหมาะกับใครนะคะ ตัว 2022 เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ชอบโซโนค่ะจำเครื่องดำลูกไลได้ใช่ไหมคะ เครื่องดำของลูกไลเนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของโซโนมากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ราคาค่อนข้างแรงนะคะ เพื่อนๆก็เลยบอกว่ามีตัวเครื่องไหนบ้างนะคะ ที่มีแต่โซโนอย่างเดียวเลยนะคะ ลูกไลก็เลยผลิตตัวเครื่องโซโนออกตัวนี้นะคะ
มาเลยนะ
เหมาะกับใครเปิดร้านก็เหมาะค่ะ ใช้เองก็เหมาะนะคะ ตัวไฮไลท์ที่ลูกไลบอกนะคะ ก็คือตัวโซโนตัวนี้นะคะ ซึ่งข้อดีของตัวโซโนตัวนี้ทำด้ามจับมาฮารูมากเลยนะคะ ซึ่งด้ามจับเนี่ยสามารถหมุนได้นะคะ แต่เราก็ไม่ต้องไปหมุนนะ ผู้ใช้งานไม่ต้องไปหมุนนะ มันแค่ง่ายกับลูกไลนะคะ ในการซ่อมแซมมันไม่เหมือนหัวรุ่นเก่านะคะ ตัวเครื่องดำเนี่ยโซโนเนี่ยถ้าเกิดมันหลุดแล้วต้องซื้อใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็เลยดีไซน์หัวใหม่นะคะ ให้มันมีข้อเกลียวนะคะ เราจะได้สามารถซ่อมแซมมันได้แค่นั้นเองนะคะ ทีนี้นะคะ จังหวะที่ใช้เนี่ยเราก็ล็อกทุกอย่างให้แน่นนะคะ แล้วเราก็ใช้เราจะสามารถถือจับอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะจับที่ข้อต่อบนก็ได้นะคะลายดีไซน์ออกมาเป็นตัว L นะคะ ฉะนั้นจับได้ทั้ง2อย่างเลย ด้านนี้ก็ได้นะคะ หรือด้านนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถูตามความต้องการได้เลยนะคะ อย่างที่บอกโซโนตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของขาวใสแล้วก็ ยกหน้า firm หน้าค่ะ ให้มันกระชับนะคะ แต่ถ้าเกิดเรามีเหนียงนะ หรือว่าหน้าใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้ในการสลายไขมันก่อนนะคะ สลายเหนียงก่อนนะคะ มีเพื่อนๆถามว่าทำตัวได้ไหมหัวมันเล็กมากเลยอะหัวมันแค่นี้เอง ถ้าเราทำตัวเหนื่อยนะ แล้วก็เครื่องทำงานหนักด้วยนะคะ แต่ถ้าประมาณแขนประมาณไหล่อย่างนี้ก็ยังโอเคนะคะ ได้อยู่นะคะ แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยมันเหมาะกับ ใช้เองที่บ้านนะคะ หรือว่าเปิดร้านก็ได้ เพราะว่าไลทำตัวสเปรย์ออกซิเจนมาให้เลยนะคะ ก็ยังแนะนำอยู่นะคะว่าสเปรย์ออกซิเจนเนี่ยมันควรใช้คู่กับ stemcell นะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถซื้อ stemcell ได้ก็ซื้อน้ำแร่ได้เลยค่ะ โทรมาถามลูกกับลูกไลได้นะคะ ว่าน้ำแร่เป็นยังไงถึงยี่ห้อไหนดีอะไรยังไงนะคะไลก็จะลองหลากหลายยี่ห้อมากแล้วนะคะ สามารถให้คำแนะนำได้นะคะ วิธีการใช้งานแค่กดแค่ตรงนี้เองค่ะแล้วก็พ่นสเปรย์น้ำแร่นะคะ เข้าสู่หน้าเรา สเปรย์น้ำแร่เนี่ยนะคะ หรือสเปรย์ออกซิเจนเนี่ยนะคะ ตัวนี้จะมีออกซิเจนค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็เลยจะเรียกเขาว่าเป็นตัวสเปรย์ออกซิเจนนะคะ เพราะว่าหลักการทำงานของเขาเนี่ย ตัวออกซิเจนก็จะทะลุผ่านรูขุมขนของเราไปใช่ไหมคะ โดยมีน้ำ ที่เราใส่ลงไปเนี่ยเป็นสื่อหลักเพื่อที่จะนำพาเข้าไปในรูขุมขนที่มันถูกเปิดด้วยตัวออกซิเจนใช่ไหมคะ เมื่อออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ผิวของเราปุ๊บนะคะ พร้อมน้ำดีๆ เราถึงต้องเลือกเป็นน้ำแร่หรือ stemcell ถูกไหมคะ สมมุติเราใช้เป็น stemcell เนี่ย ตัว ออกซิเจนเนี่ยก็จะทะลุผ่านนะคะ ตัวเซลล์ผิวของเราเข้าไปปุ๊บรูขุมขนของเราเข้าไปปุ๊บนะคะ แล้วตัว stemcell ก็จะเข้าไปด้วยนะคะ stemcell ที่ดีๆเข้าไป บวกคู่กับออกซิเจนก็จะทำให้หน้าฟูขึ้นนะคะ กระชับรูขุมขนหน้าแบบไม่ saggy อะคือไม่ติดมือนะคะ เวลาเราลูบแล้วมันไม่ติดมือมันรู้สึกแบบกระชับนะคะ แต่ถ้าเกิดใคร มีเหนียงอะไรอย่างเงี้ยมีเหนียงอะไรอย่างงี้เลยนะคะ เหนียงเยอะๆหรือไขมันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง Loookrai เนี่ยก็คือ หยุด ล็อกดาวน์มานานมากแล้วนะคะ ก็จะเริ่มอ้วนใช่ไหมคะ ฉะนั้นพออะไรเริ่มอ้วนต้องใช้เป็นตัวไหนคะ ก็ต้องใช้เป็นตัวนี้ถูกไหมคะ เพราะอะไรเริ่มมีเหนียงเนาะ อะไรก็ต้องใช้เป็นตัวนี้นะคะ ในการเก็บเหนียงเก็บคอของอะไร ให้คอมันเป็นละหงก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ตรงนี้ไม่มีไขมันส่วนเกินก่อนนะคะ เสร็จแล้วหน้าเราก็จะเหี่ยวถูกไหมคะ เพราะปกติแล้วคนจะไม่รู้ คนก็จะใช้แต่ RF เพื่อที่จะให้มันผอมผอมผอม แต่พอมันผอมแล้วอะเนื้อมันแบบส่วนเกิน มันไม่มีไขมันมา support แล้วมันก็จะเหี่ยวนะคะ เราต้องใช้เป็นโซโนค่ะ เราต้องใช้เป็นโซโนขึ้นไปด้วยอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าโซโนอย่างเดียวเนี่ย ถ้าไขมันไม่เยอะมากๆอะนะไม่ใช่คนอ้วนมากๆเนี่ยโซโนอย่างเดียวก็คือยกหน้าขึ้นเลยนะคะ อย่างไรเราไม่ได้อ้วนมากก็มีส่วนเกินอยู่ประมาณแค่นี้เองเราจะใช้โซโนตัวนี้เป็นตัวเก็บนะคะ โซโนตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวดำเลย original ของเราอะนะคะ Aqua Skin ต้องเป็น original เท่านั้นนะ เพราะตัว original เกาหลีเท่านั้นถึงจะมีโซโนนะคะ ถ้าเป็น Aqua Skin รุ่นดำธรรมดาทั่วไป หรือว่าที่เขียน Smart Plus อะไรเนี่ย พวกนั้นนะเป็นแค่โฟโนนะคะ พวกนั้นเป็นแค่โฟโนทำในเรื่องของการผลักวิตามินอย่างเดียวเลย แต่โซโนเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนน้องของไฮฟูนะคะ โซโนตัวนี้จะเป็นเหมือนน้องของไฮฟูเลย ก็จะเก็บหน้านะคะ ยกกระชับได้ แต่ถ้าเกิดคุณอ้วนมากๆอย่างเงี้ย คุณต้องไป RF ก่อนนะคะ คุณต้องไป RF ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมี แสงบำบัดให้นะคะ เราก็จะมีแสงบำบัดแสงสีแดงให้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะ สร้างคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ ป้องกันการเกิดสิวอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็เลยจะเหมาะทั้งเปิดร้านก็ได้นะคะ หรือว่าใช้เองที่บ้านก็ดี เพราะว่าครบเครื่องเลยนะคะ แล้วก็เหมาะกับใครเหมาะกับทุกรอยโรคเลยค่ะ ไม่ว่าคุณต้องการจะความขาวถูกไหมคะ ความขาวคุณต้องใช้โซโนเลยนะคะ โซโนนางจะเก่งมากในเรื่องของการผลักวิตามินนะคะ แล้วก็ยกหน้านะคะ ถ้าเกิดหน้าไม่อ้วนมากก็นางสามารถยกนางเป็นน้องของไฮฟูเลย เวลาเราทำไฮฟูเสร็จเราจะได้อะไรบ้างคะ ได้ทั้งความขาวถูกไหมคะ ได้ทั้งความยกกระชับของผิวหน้า โซโนก็เหมือนกันเลย เขาเป็นน้องเป็นเพราะว่าถ้าเราทำไฮฟูอ่ะมันจะอยู่ได้นานใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราทำโซโนเนี่ยไม่กี่วันมันก็ลงมาใหม่ เราก็ต้องทำใหม่นะคะ ถ้าอยากให้เห็นผลระยะยาวก็ต้องทำบ่อยหน่อยนะคะ อาทิตย์ละ2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักเดือนหนึ่งก็จะเริ่มเห็นผลระยะยาวขึ้นนะคะ วิตามินที่ใช้ก็ถ้าเป็นตัวนี้ก็ใช้เจลวิตามินได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็น RF ก็จะต้องใช้คู่กับ RF ครีมค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นสเปรย์นะคะ ออกซิเจนตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าออกซิเจนเปิดรูขุมขน แล้วตัวน้ำดีๆเป็นตัวเข้าไป น้ำดีๆก็ไม่ควรเป็นน้ำประปาไหมคะ ก็ควรเป็นน้ำแร่ดีๆ หรือไม่ก็ Loookrai ก็แนะนำเป็นตัว stemcell ค่ะ แล้วก็ นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ เราก็จะใช้หน้ากากแสงนะคะ ในการบำบัด ซึ่งตอนใช้หน้ากากแสงเราจะมาร์กด้วยยังไวก็ได้นะคะครีม stemcell ก็ได้ หรือว่าจะเป็นหน้าโล้นๆแล้วก็ครอบหน้ากากแสงเลยก็ได้ พอเช็ดหน้าลูกค้าออกเสร็จแล้วนะคะ หรือเช็ดหน้าเราออกเสร็จแล้วหลังจากทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทาด้วยครีม stemcell ก่อนนอน หรือว่าก่อนออกไปข้างนอกค่ะ
สำหรับวิธีการใช้เองนะ
แค่นั้นใช้ RF นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็สามารถขึ้นนะคะ ขึ้นนะคะ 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 แล้วก็ช้อนนะคะ ช้อน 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 ถ้าเจอร่องน้ำหมากก็เป็นเลข7ค่ะ ถ้าเจอร่องน้ำหมากก็เป็นเลข7นะคะ หน้าผากก็นอน นอน นอน แล้วก็ตรงขึ้นนะคะเดี๋ยวจะไม่เห็น ตรงขึ้น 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 ทวนอีกครั้งนะคะ นอน นอน นอนนะคะ แล้วก็ตรงขึ้น ตรงขึ้น ตรงขึ้นนะคะ คอนี่เราไล่ขึ้นได้เลยนะคะ ขวาง แล้วก็ตรง นะคะ เป็นลูกกระเดือกนะ อย่าทำตรงลูกกระเดือกนะ ขวาง แล้วก็ตรง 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 เหนียงนะคะ เหนียงนอน ขี้เกียจทำยังไงคะ ลูกไล่เป็นคนขี้เกียจค่ะ วนก็ได้ค่ะ วน วนก็ได้แต่อย่าวนเข้านะ ให้วนไปหาหูนะคะ วนไปหาหู วนไปหาหูนะคะ ส่วนสำหรับโซโนนะคะพลิกเลยนะคะ ตรงไหนเป็นเยอะนะคะ ตรงไหนเป็นเยอะ ถูเลยค่ะ อัดตรงนั้นเลยค่ะ อัดตรงนั้นเลยนะคะ ตรงไหนเป็นเยอะอัดเลย อัดเลย อัด ตอนไปมีน้ำหนักกลับเบามือ ไปมีน้ำหนักกลับเบามือ ไปมีน้ำหนักกลับเบามือนะคะ แค่นั้นเองเคล็ดลับค่ะ ลับในการพ่นสเปรย์ออกซิเจนนะคะ เราจะ ไถมือขึ้นค่ะ ส่วนรูขุมขนนะคะ ส่วนรูขุมขนนะคะ สะบัดมือขึ้น สะบัดมือขึ้น สะบัดมือเป็นออกไปหาหู แล้วก็สะบัดมือขึ้นไปหาตา สะบัดมือออกไปหาหู สะบัดมือขึ้นไปหาตา ถ้าเจอร่องน้ำหมากตรงช่วงบริเวณปากนะคะ สะบัดมือขึ้นไปหาจมูก สะบัดมือขึ้นไปหาจมูกนะคะ ใต้ตาสะบัดมือขึ้นไปหาขมับ สะบัดมือขึ้นไปหาขมับนะคะ หน้าผากนอน แล้วก็ตรง ตรง ตรง แค่นี้ค่ะ